ถ้าคุณตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤต หลักสูตร CRC จะช่วยคุณยังไง เดี๋ยวออมจะพาไปดูค่ะ
วันนี้ออมก็ได้มีโอกาสมาอบรมหลักสูตร CRC รุ่นที่ 6 หรือหลักสูตรการเอาตัวรอดในสถานการณ์วิกฤต และการป้องกันตัว ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ดีมากๆเลยค่ะ ได้เรียนรู้วิธีการป้องกันตัวเองจากสถานการณ์ต่างๆ และปรับวิธีคิดในการใช้ชีวิต ให้ระมัดระวังมากยิ่งขึ้น โดยมีการสอนใช้อุปกรณ์อื่น ๆ เป็นอาวุธ และเมื่อหากต้องมีความจำเป็นสุดท้ายที่จะต้องใช้อาวุธปืน ก็มีการสอนใช้ปืนอย่างปลอดภัย โดยมีครูฝึกประกบตัวต่อตัว ช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัย และสอนทักษะต่างๆ ถือว่าเจ๋งสุดๆเลยค่ะ พร้อมทั้งยังได้ใบประกาศและเข็มจากหลักสูตรไปติดกับเครื่องแบบอีกด้วยค่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่ามากๆ
ค่ะพี่โต้งคะมาจากหน่วยงานไหนคะพี่โต้ง
จริงๆมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับแต่หน่วยก็ตำรวจภูธรภาค 7
เป็นตำรวจนะคะ มาเรียนหลักสูตร CRC พี่โต้งรู้สึกไงบ้างคะจบแล้ว
ก็ รู้สึกว่าอันดับแรกเลยคือเป็นหลักสูตรที่สนุกครับแล้วก็ มีการถ่ายทอดความรู้ให้ได้ดีโดยที่บางทีเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อึดอัดนะครับก็ทั้งที่ตัวเองเป็นข้าราชการเคยยิงปืนมาแล้วก็จริงนะครับก็มีหลักสูตรที่เรียนมาแต่ถามว่าการฝึกหลักสูตรแบบนี้ร่วมกับพลเรือนเนี่ยก็ทำให้รู้ว่าโอเคเทคนิคในการสื่อสารแล้วก็มีเป้าหมายที่จะให้ ประชาชนเนี่ยหรือผู้ได้รับการฝึกมันมีความปลอดภัยในการดูแลตัวเองในระดับหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วที่อยากมาเรียนก็คืออยากมาฟังว่ารูปแบบการฝึกแบบนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของเจ้าหน้าที่ภาครัฐอย่างเราเป็นตำรวจเนี่ยว่า เขาดูแลความปลอดภัยในเบื้องต้นได้ก็ทำให้งานของเรามันง่ายขึ้นแล้วก็ดูแลเขาได้ดีมากขึ้น สำหรับบุคคลที่สนใจนะครับไม่ต้องจำเป็นว่าเราจะต้องยิงปืนได้ดีหรือยิงปืนเป็นหรือไม่นะครับเพราะว่าหลักสูตรนี้จริงๆเราต้องการให้ทุกคน รับรู้เรื่องของการดูแลตัวเองนะครับการดูแลตัวเองเรื่องความปลอดภัยในชีวิตของตัวเองเนี่ยให้มากที่สุดส่วนอาวุธปืนเนี่ยเป็นเรื่องที่เราใช้จำเป็นในขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้นนะครับก็เชิญชวนนะครับสำหรับคนที่สนใจไม่ว่าจะเป็นตัวข้าราชการเองนะครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปครับยินดีมากครับเป็นหลักสูตรที่ดีมาก
เชิญชวนนะคะ ขอบคุณค่ะพี่โต้งค่ะ
สำหรับใครที่สนใจสามารถสมัครในรุ่นต่อไปได้เลยนะคะ